สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับ วันนี้เราจะมาพา ต่อนะครับไอ้พอดีได้วิทยุเทปรุ่นนี้มานะครับนะ นะ ได้มาราคาสองร้อยกว่าบาทครับสั่งมาจาก Lazada นะครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ ตัวนี้มันเล่นบลูทูธได้ด้วยนะครับก็ จะต่อกับแฟลชไดรฟ์ แล้วก็ memory card นะครับมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะมีช่องเสียบสัญญาณเนี่ย สายอากาศแล้วก็ช่องเสียบ ไฟกับช่องลำโพงนะครับช่องเสียบลำโพงนะครับ เขาก็จะมีสายมาให้แบบนี้ อันนี้จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงจะเสียบข้างบนนี้ อันนี้จะเป็น ไฟนะครับตัวนี้ จะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับช่วงไฟนะฮะตัวนี้ อันนี้เขาจะมีคู่มือบอก เพื่อนๆก็ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ สีดำลบนะครับ เหลืองกับแดงนี่ก็ เป็นไฟเข้านะครับตัวนี้ มันจะมีเส้นหนึ่งที่มาจากสวิตช์ รถยนต์นะครับก็ต่อกับแบต ได้เลยตัวนี้ทีนี้ผมจะมาต่อใช้กับแบตตัวนี้ก็ต้องเลยต้องเอาสีแดงกับสีเหลืองรวมกันนะครับอันนี้จะเป็นไฟลบอันนี้เป็นไฟบวก ส่วนลำโพงในคู่มือนะครับเนี่ย มันจะมีลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับเนี่ย จะมี สีเขียวกับสีม่วงเนี่ย ที่ เป็นคู่กันนะครับตัวนี้ สีเขียวกับสีม่วง ส่วนสีขาวกับสีเทานะครับ สีเทาสีเทาเอ้สีขาวกับสีเทาฮะคู่กัน จะเป็นคู่หน้าคู่หลังนะครับ เดี๋ยวเราต่อลำโพงก่อน สีเขียวนี่ จะเขียวล้วนอาจจะเป็นบวกเขียว มีสีดำเนี่ยเขตแถบดำเนี่ยก็จะเป็นลบนะครับ บวกที่มีแถบเขียวดำเนี่ยก็จะเป็นลบนะฮะ แล้วก็ส่วน อันนี้ ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งครับ อันที่ไม่มีแถบนะครับมันจะเป็นบวก อันที่มีแถบดำนะครับมันจะเป็นขั้วลบนะ ขั้วลบ เราจะต่อแค่คู่เดียวกันครับ ส่วนไฟ ส่วนไฟนี้ที่เราต่อนะครับสีดำจะเป็นลบ สีดำเป็นลบ แดงเหลืองนี่จะเป็นไฟบวก นะ ส่วนนี้นะที่มือนี้เป็นวิทยุนะ เนี่ยสีน้ำเงินนะจะเป็นเสาอากาศนะครับ เอ เอ็น ที นะ อันนี้ เปิดเครื่องครับ เสียงดังอยู่นะฮะตัวนี้ มีโหมดรับโทรศัพท์ได้อันนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเราก็เสียบใช้ช่องนี้ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้น่าจะเป็นบลูทูธแล้ว นี่วิทยุ อันนี้เราไม่ได้ต่อสายนะครับมันก็เลยไม่มี นั้นนะครับเราสายอากาศนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้ แต่มันเราก็แฟลชไดรฟ์นะครับจะลองบลูทูธให้ฟังก็ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะบลูทูธไม่ได้แต่เครื่องนี้มันบลูทูธได้นะครับมันมีโหมดให้เลือก เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ บลูทูธนะครับ วิทยุ เดี๋ยวเราจะมาเล่นแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เพิ่มเบสนะฮะ อันนี้เสียงแหลม มันจะมีโหมดไอ อี คิว นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับวันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับสองร้อยกว่าบาทนะฮะ ก็ สำหรับเพื่อนที่อยากต้องการจะ วิทยุเอวิทยุเทปนะครับที่เล่น บลูทูธได้นะครับตัวนี้มันเล่นได้แต่ว่าผม มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเลยบลูทูธไม่ได้ครับ ก็อันนี้มา ต่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้เออรุ่นนี้นะครับ ราคานี้ก็ไม่แพงนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับขอบคุณครับ